การแต่งข้อความสติกเกอร์บน เฟซบุ๊ค เข้าไปเลือกภาพในแกลเลอรี่ค่ะ เลือกได้แล้วเราก็จะมาเลือกสติกเกอร์นะคะ แก้ไขข้างบนค่ะ กดสติกเกอร์ แล้วเราก็เลือกสติกเกอร์อันไหนที่เราชอบ อันไหนที่เราไม่ชอบแล้วก็ลบออกได้นะคะ พิมพ์ข้อความค่ะ ตรง AA ค่ะ AA ด้านบน แถบสีอักษรจะอยู่ด้านล่างนะคะ มีหลายสีค่ะ ฟ้าเขียวชมพู แล้วแต่เราจะเลือก ตัวหนังสือสามารถยืดย่อได้นะคะ ยืดหดได้ ถ้าจะตัดครอบนะคะ กดปุ่มครอบตัดข้างล่างค่ะ ตัดขอบภาพ เรียบร้อยแล้วค่ะ